เพชรเม็ดงามแห่งแผ่นดินเขมร นั่นคือสิงขรมหาเทวี รับบทโดยทายาทของพระเอกพงศ์ศักดิ์ สวนศรี พบการแสดงหน้าเวทีจากพระเอกนางเอกน้องทรายสวนศรี ได้ในโอกาสวันนี้เลยครับ อันความสวยงามแห่งแผ่นดินเขมร เพชรงามอันล้ำค่า สุดที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบได้ นั่นคือองค์ราชธิดาแห่งแผ่นดินเขมร สิงขรมหาเทวี ชมการไล่ลำการแสดง จากทายาทของอาจารย์พงศ์ศักดิ์ สวนศรี น้องทราย ได้ณโอกาสบัดนี้เลยครับณแผ่นดินเขมร มีเหล่าทหารผู้เก่งกล้า มีสตรีที่สวยงาม นี่คือส่วนหนึ่งของเหล่าขุนนาง ประจำแผ่นดิน ครับครบแล้ว เพชรเม็ดงามแห่งแผ่นดินเขมร สิงขรมหาเทวี น้องทรายสวนศรี ครับเดี๋ยวท่านจะพบกับ พระเอกหัวหน้าคณะรับเชิญแต่ละท่าน พระเอกเทพบัญชาหอผลสอง พระเอกโอ๊ตมิตรชัยวิไลวงศ์พระเอกนัทชัยอนันต์ พระเอก เอบุญส่งธงชัย เมื่อกองทัพ ไพร่พลของชาวเขมร พ่ายแพ้ต่อขุนบางกลางห้าว สิ่งต้องแก้ไข สิ่งที่ต้องทำนั่นคืออะไร ครับลิเกไทยมรดกไทย อนุรักษ์ช่วยกันเชียร์กันชม ไม่ว่าคณะใด ที่ทำการแสดง ยังมีแฟนคลับติดตามและรับชมอยู่ตลอด ชมการไล่ลำนะครับจากน้องสายสวนศรี คืนนี้รับบทเป็นสิงขอนมหาเทวี น้องทรายสวนศรีในบทบาทของสิงขอนมหาเทวี
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ฉันนำบง บงบานจวบหนึ่งอมพนม เจริญแค่ จะลมมองบานจุ ขอบคุณนะคะสไลเป่า ตึกพเนโสภา บองจิมอีนาเอ้ยเรา บองจำบาเพรา จูกดอดสตรอเจ้าสไล คืนหนึ่ง ม่วงบานระการย้อยกิ่ง คิดถึงจริงๆอยากอิงนุนตาคนงาม คำรักรักพี่ไม่มีไปจากความจำฉันไหน ยายเธอไม่จำลืมคำที่เคยรักกัน ยวบเอ๋ยยวบยวนบองตวนเบอร์แต่เผาสราย พนมจำปีเรียดไร บองไพรพำพราวเสน่หา อยู่ไหน ยายเธอลืมฉัน ลืมคนที่เคยรักกัน ลืมวันที่ฉัน สุขใจ เดือนดับ ลับลงฉันคงคอยกา คอยหา แต่เธอ อยากเจอล้นเอ่อดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างเหลือเศษแดนใคร ฉันรัก รักเธอ กว่าใคร ต้องตายทำไม มีเธอ
สีคอนมหาเทวี
หม่อมฉันแม่นมฝักแค
ท่านพ่อ
ถวายบังคม พระผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินด้วยเพคะ
เชิญเถิดลูก
ถวายบังคมท่านพ่อเพคะ
ด้วยอรรถรส ทำนองและสื่อภาษาของเขมรเขแม จะวังเวงและน่ากลัว แต่มันคือชีวิตจิตใจของพ่อ ตอนนี้ นครธมกำลังจะพินาศฉิบหาย ด้วยพ่อวางกุศโลบาย ให้พระราชปนัดดา ขอมสมาธิ พิมุกพิมาย ไปฆ่าไอ้ขุนบางกลางหาวที่ระโว แต่มันทำไม่สำเร็จ ถ้าความรู้ถึงขุนผาเมือง นครธมหรือจะเหลือ ฟังพ่อและปฏิบัติตาม ถ้าเจ้าไม่ทำ ผีไม่ต้องเผา ถ้าทำ ทำเพื่อลูกหลานขแม เป็นตัวจำนำเหมือนพระสุพรรณกัลยาถวายบุเรนนองเช่นใดเช่นนั้น จงไปถวายต่อขุนผาเมืองให้พ่อ
อย่าเสียพระทัยไปเลยเพคะ
ไปเถิด
เหมือนคมอาวุธ หยุดชีวิต ดวงจิต วิววับ น้ำตา ไหล อาบ ก็หมดสภาพเอื้อนเอ่ย ต้องหมดสวย หมดงาม คงหมดแล้วความงอกเงย
ทูลกระหม่อมเพคะ อย่าเสียพระทัยไปเลย
ผูกวัวผูกควาย เขาผูก ด้วยเชือกเขาคน แต่ถ้า ผูกผู้ผูกคน ต้องใช้ ผู้หญิงไปเย้ย
ก็เพราะขแม แพ้ทัพ ต้องทนอับ ทนอาย ต้องไปเป็นอนุ สุโขทัย ให้เจ้านาย เสวย
ให้เขา ขบเคี้ยวเปรี้ยวมัน อีกทั้งความหวาน คงหมด อีกทั้งความสวย ความสด มันคงจะหมด แล้วโว้ย ต้องเจ็บแสบ เพราะแอบจิต คงไม่มีสิทธิ์ ชมเชย
ว่าแสนเอ้ยแสนฉลาด ต้องทำเพื่อชาติเป็นที่รัก ต้องช่วยพ่อ ช่วยพัก เพราะมันเป็นหลัก คำพังเพย ประเทศใด ถ้าไฟกระบฏ มักขาดกฎ ระเบียบ จะช่วยชาติ มาต้องเฉียบ ถ้าหากไม่เสียบก็เชย ถ้าจะไปเสียบ ชาติไทย ต้องใช้แม่ไม้ ทุกท่า ไม่ใช้อาวุธ ไปเข็นฆ่า อยากได้คุณพา เป็นเคย เอายาอ่อนป้อนคอโค มันก็ ต้องโง่ ตามเคย
โอ้แม่สตรีสี่คน ต้องจากที่นอนหมอนข้าง ไปหยุดสงคราม อำพราง จะไม่หาทางเปิดเผย เมื่อยามเขากิน เราจะป้อน เมื่อยามเขานอนเราจะพิง ยามเขาใส่ ฟีลลิ่ง เราจะไม่นิ่ง น นอนเฉย พอถึงคราว บทบู เราก็ จะสู้ ทุกแบบ เอาอย่างนักมวยแสนแสบ ต้องทำหมัดยับหมัดเสย ทั้งหมดสูตร อาวุธลับ จะไม่ขอกลับ มาเลย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับโอ๊ตมิตรชัยวิไลวงศ์ครับ ไปลูก ครับ
ไม่ได้กินแล้ว
อย่าคิดมากเพื่อประเทศชาติ เราต้องทำได้เสียสละ
อย่าเสียใจไม่ต้องเสียใจ
นำสิงขอน ลาธิดา แห่งขแมครับฉากนี้พบกับพระเอกร่วมสมัยอีกหนึ่งท่าน พระเอกโอ๊ตมิตรชัยวิไลวงศ์
หน้าทองพระรอง มีองครักษ์ มาคอยพิทักษ์ จอมราช หัวใจแก่ง แข็งชะกาจ มิให้ฝ่าบาทต้องกุม ดวงใจพิทักษ์ ตระหนักแท้ ไม่ผันแปร สะทก ถึงล่างกระดูก จะถูกหมก ยอมตายทั้งก๊อก ทั้งกลุ่ม เมื่อถึงเวลา ชะตาผมขาด ขอเพียง ธงชาติปกคลุม ขอขอบคุณน้องสาวกับน้องชายด้วยนะครับพรพันธ์พรทวีแล้วก็น้องขวดนะครับ นะครับขอให้รวยๆนะครับมอบรางวัลให้พี่ชาย ฉันเอง นามว่าเจ้ารัก มาเป็นนายทวารบานประตู ดูแลอารักขา ให้กบกับองค์พ่อขุนผาเมือง ด้วยบัดเดี๋ยวนี้ ชาวขแมร ต้องการอยากจะได้แผ่นดินสุโขทัย ข้าพเจ้าและเหล่าเพื่อนๆซึ่งมีด้วยกันหลายคน เลยคอยระแวดระวัง เพราะชาวขแมรนั้น มากด้วยเล่ห์กล หาได้มีจิตใจที่บริสุทธิ์ ต่อแผ่นดินสุโขทัยไหม
ชาวนครธม มุ่งหน้าสู่สุโขทัย
ช้าก่อนเถิด พระผู้มีใหญ่แห่งแผ่นดินนครธม การที่พระองค์ท่าน จะผ่านณที่นี้ไป ก็ควรจะบอกกล่าวต่อข้าพเจ้า ซึ่งเป็นนายทวาร รักษาประตูแห่งนี้ไว้ก่อนเถิดพุทธเจ้าค่ะ
รอมาก
ขอพระทัยฝ่าบาท
ไอ้นายทวารบานประตู น้ำใดวะ
ก็กระหม่อมฉันมีนามว่าเจ้ารัก
จงเปิดบานประตู ให้โขนลำโพง พร้อมสมัครพรรคพวก เข้าพบขุนผาเมืองเถิด
ช้าก่อน
ไอ้พวกเราไป
หากแม้ไม่มีพระกระแสรับสั่งของ พ่อขุนผาเมืองเราไซ ข้าพเจ้าคงให้เข้าไม่ได้ หากแม้ทุกคนจะเข้าไปพบกับพ่อขุนผาเมือง ทหารแห่งนครธม ก็ต้องวางอาวุธ
เฮ้ย จะวางเขาไหม
บังอาจ แล้วพาพระราชธิดางาม จะถวายเป็นพระแม่เมืองแห่งสุโขทัย ประการใดไอ้รัก จึงไม่คุกเข่ากราบกูวะ
ข้าพเจ้าหาได้เป็นข้าแห่งท่านไม่ มิจำเป็นต้องเคารพนบไหว้ การมาของเราท่าน อาวุธครบมือ จะบุกเข้าณวังหลวง
วางอาวุธ
ข้าพเจ้ามองแล้วว่าไม่ถูกต้อง หากแม้พระองค์ท่านต้องการอยากจะเอาของที่พระองค์ท่าน คิดว่ามีค่าที่สุดของแผ่นดินนครธม วัดมาถวายแด่พ่อขุนผาเมืองแล้วไซ ก็ให้ข้าพเจ้าไอ้รักผู้นี้เป็นคนนำไปถวายเองเถิด
ฮะหายกระต่ายเต้นชมจันทร์ มันบดเจียมตัวมัน ต่ำต้อย นกยูงกระสันหาแม่ มันบดเจียมตัวน้อย ต่ำเตี้ย เดียรฉาน
ไม่นึกเลยนะว่า พระราชธิดาแห่งแผ่นดินนครธม ที่เขาลือว่ามัสดีโฉมงดงาม ประดุจดังนางฟ้านางสวรรค์ จะเก่งด้านกวี ข้าพเจ้าไอรัก
ทำไม
เป็นแค่ทหารชั้นผู้น้อย ก็อยากจะขอต่อ คำกวีที่พระองค์ท่านนั้นได้ขึ้นเอาไว้ มันจะได้สมบูรณ์แบบ ฮะหายกระต่ายเต้น ชมแข
อูแน่อูแน่
สูงสุดดุจตาแล เฉียดฟ้า ฤดีฤดู สัตว์สมสู่กันนา อย่าว่าเราเจ้าข้า อยู่ฟ้าเดียวกัน
มันจะมากไปแล้วนะ
ไอ้เขียดน้อยคิดว่าใหญ่ในกะลา พูดจาใหญ่ยิ่งยิ่งยาโส รอยเท้าเจ้า ยังไม่เท่า รอยเท้าโค
โอ้โห
ใช่
โง่เง่า
ท่าโคนี่สวยมาก
ไอ้เต้านา
ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้เต้าน่ะ
ปากดีที่สุด
เฮ้ยกูกูมั่ว
สักกวาข้าน้อยตัวนิดๆก็มีฤทธิ์จริงนะเจ้า
ไปสู้มันเลยพี่
เฮ้ย เรายังไม่แก่เรายังไม่เก่า แต่ถ้าใครมาแย่กูก็เอาโว้ย
ว่า
ให้มันรู้กันไป
เฮ้ยมันพูดนี่
แม้แต่นางข้าหลวง แห่งมดินนครธม
ลบหรือบวก
หม่อมฉันว่าลบเจ้า
ก็ยังพูดกาบโพงเป็น
ทำไม
อายเขา
เป็นยังไงพี่คะ
ฉันทลักคำของหนูชั่วมากลูก
อันวิธีคนถอยชอบอ่อยเหยื่อ
อ้าว
พ่อกูเบื่อปลาเน่าเอามาขาย
ตายแล้ว
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ไต่ตองมองก่อนเดี๋ยวหนอนใช้
ยังไม่เน่านะ ยังสดอยู่
หอยใหญ่ๆของขแม ต้องฟอร์มาลีน
ปากดีที่สุดเลย
หากแม้ทุกคนยอมวางอาวุธข้าพเจ้าจะพาขึ้นพบท่านพ่อ แต่ถ้าไม่วาง ก็จะได้หวังได้ไป
แล้วลูกสาวกูล่ะ
เราขออัญเชิญพระนางสิงขรเทวี ไปพำนักอยู่ที่ สระกลางน้ำก่อนเถิด ที่นั่นจะมีคนคอยปฏิบัติพัดวีพระองค์ท่าน
มันจะมากไปแล้ว
พ่อ
เชื่อพ่อ ทำอะไรก็ทำได้ อย่าลงเรือนะลูก
ไม่ต้องห่วงเพคะ
เชิญเถิด
หม่อมฉันจะคอยดู
เดี๋ยวเจอกันไอ้รูปหล่อ
ไปเพคะทูลกระหม่อม
ทหารวางอาวุธไป
ครับขณะนี้ท่านกำลังชมการแสดงด้านหน้าเวทีจากลิเกโรงใหญ่
สักวันหนึ่งสักวันหนึ่ง
อาจารย์พงศ์ศักดิ์ สวนศรี
จะขยี้ดอกรักให้มันแรงจำไว้
เชิญข้าพเจ้าจะรอ งานนี้เขาบอกว่ามาเล่นมหกรรมลิเก กูนึกว่ามางานแซยิด